มันเป็นแบบนี้นี่เอง แล้วเธอหายไปไหนมาล่ะ
ในระหว่างกลางทางหม่อมฉันเดินทางมาแต่งงานหม่อมฉันถูกพี่สาวริษยาผลักตกลงน้ำไปซึ่งหม่อมฉันไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันแต่ว่าหม่อมฉันได้ท่านพญานาคราชเป็นคนช่วยเหลือชีวิตเอาไว้และพาร่างของหม่อมฉันกลับมาขึ้นมาส่งยังเมืองมนุษย์ในร่างของผู้หญิงที่ชื่อว่าดำดงนะเบค่ะ
เป็นแบบนี้นี่เอง โชคดีนะที่เธอปลอดภัย ถ้าหากว่าเธอเป็นอะไรไป สงสัยชาตินี้ทั้งชาติเราสอนสิงห์คงจะต้องโสดไปตลอดชีวิตนี้แน่ๆเลย
ไม่ขนาดนั้นหรอกเบค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราแต่งงานกันนะ
ได้ค่ะเบค่ะ
เราเป็นเนื้อคู่กันใช่ไหม สัญญาก่อนว่าจะไม่กลับไปหน้าลายแล้ว พี่จะคอยห่วงไม่ให้เธอควงคนอื่น
เสียงปรบมือสักครั้งครับ
ทุกวันทุกคืนพี่จะหยัดยืนเคียงกาย เพียงเธอคนเดียวให้เธอนั้นอยู่ในใจ รักเธอคนเดียวรับรองไม่มีคนไหน ที่หนึ่งในใจ ไม่ให้ใครแทนได้หรอกนะ
อยากบอกว่ารักรักเธอสักหมื่นพันครั้งถ้าหากจริงจังดังคำที่เธอพูดมา ก็อยากจะขอให้รักเราอยู่คู่ฟ้า
หนักจังเลย
และหากคนไหนที่รักเธอสมปรารถนา อย่าให้เลิกราพี่จงสัญญาสักที
พี่จะไม่ขอแรมร้างห่างไกล แค่เธอเชื่อไหมหัวใจพี่ให้คนนี้ กว่าจะเจอเธอต้องใช้เวลาหลายปี น้องช่วยปราณีให้มีโอกาสแลกใจ
ไม่เคยจะคิดมอบรักให้ใครแบ่งปัน ประตูสวรรค์มีเธอและฉันข้างกา
จริงนะ
ย ดวงใจผูกพันสองเรารักกันตลอดไป แค่ฉันมีเธอมอบใจเธอเชื่อไหม ให้เธอเชื่อใจให้ฉันดูแล ใจเธอ อะไรอ่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณรางวัลดอลลาร์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่ปุ้ยพี่เปิ้ลนะครับ
ขอบคุณมามีนะคะขอบคุณพี่เปิ้ลนะคะ
ขอบคุณครับ
กลับมาแบบปัง ขอบคุณมามีปุ้ยนะคะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ จากแฟนคลับทุกท่านนะครับ พี่จะไม่ขอแรมร้างห่างไกล
เชื่อไหม
ว่า ใจพี่ให้คนนี้กว่าจะเจอเธอต้องใช้เวลาหลายปีน้องช่วยปราณีให้มีโอกาสแลกใจ ขอบคุณพี่จอยนะครับ
เธอจะคิดมอบรักให้ใครแบ่งปัน ประตูสวรรค์มีเธอและฉันข้างกาย
จ้ะ สัญญานะ
ดวงใจผูกพันสองเรารักกันตลอดไป แค่ฉันมีเธอมอบใจเธอเชื่อไหม
เราจะเจอนะคู่
ให้เธอเชื่อใจ
ฉากสุดท้าย
ให้ฉันดูแลใจเธอ
น้องจงเชื่อใจ ให้ฉัน ดูแล ใจ เธอ
เฮ้ยสนุกกันต่ออ่ะน้องปอยรับรางวัลนี่ด้วยเหรอ
ไปก่อนนะ
เฮ้ย
ขอบคุณนะครับคุณสอทอตั้มนะ
โอพี่ตั้มนะคะ
เอายกหน่อยแล้วเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อย่าชวนเป็นแฟนควงแขนน้องกงโกอย่าชวนเป็นแฟนควงแขนน้องกงโกขอน้องอยากแสนน้องความรักที่ให้อย่าให้ต้องอายน้องกูตายของเศร้าอย่าให้ต้องอายน้องกูตายของเศร้าพี่ขอวอนนะสาวอย่าให้เป่าเลยน้องโอ้ ละนายเฮ้ย
น้องก็อายอายฟังพี่ชายมาอ่อนน้องก็อายอายฟังพี่ชายมาอ่อนเสว่าไอ้วันก็กลัวแม่น้องว่าต้องเก็บท่าทีทั้งที่พี่นี้กันนะต้องเก็บท่าทีทั้งที่พี่นี้กันนะโอ้ว่าพี่จ๋าอยากให้จีบอยากให้จีบโอ้ ละนะ
เชื่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้อยากให้จีบอยากให้จีบโอ้ อยากให้จีบอยากให้จีบ
พี่อยากจีบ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 โอ้ ละนายอยากจีบอยากจีบอยากจีบ
มาจีบมาจีบมาจีบ
อยากจีบอยากจีบอยากจีบ
มาจีบพี่รออะไร
เชื่อ เฮ้ย
จะเฮ้ยเฮ้ย ไป
อย่าชวนเป็นแฟนควงแขนน้องกงโกอย่าชวนเป็นแฟนควงแขนน้องกงโกขอน้องอยากแสนน้องความรักที่ให้อย่าให้ต้องอายน้องกูตายของเศร้าอย่าให้ต้องอายน้องกูตายของเศร้าพี่ขอวอนนะสาวอย่าให้เฝ้าเลยน้องโอ้ ละนาย
แล้วก็อายอายฟังพี่ชายมาอ่อนแล้วก็อายอายฟังพี่ชายมาอ่อนเสว่าไอ้วันก็กลัวแม่น้องว่าต้องเก็บท่า ทีทั้งที่พี่นี้กันนะสังเกตท่าทีทั้งที่พี่นี้กันนะเพราะว่าพี่จะอยากให้จีบอยากให้จีบโอ้
ชะเฮ้ อ๋อ
ละนะ
ได้สิ มา เฮ้ย
โอ้โอ้อยากให้จีบอยากให้จีบโอ้โอ้โอ้อยากให้จีบอยากให้จีบ
พี่อยากจีบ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 โอ้ ละนาย อยากจีบอยากจีบอยากจีบ
มาจีมาจีมาจี
อยากจีบอยากจีบอยากจีบ
มาเรียมาจีพี่รออะไร
อยากจีบอยากจีบอยากจีบ
มาจีมาจีมาจี
อยากจีบอยากจีบอยากจีบ
มาเรียมาจีพี่รออะไร
เชื่อ เฮ้ย
ไป ทางลม
ขอบคุณเจ้าของรางวัลและเสียงปรบมืออีกครั้งครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับ
เมื่อสองคนโอเค สอนรามขอ เสกกูดมา
สวัสดีคร
หมดเวัลาทำการแสดงครับพี่น้อง
บขอบคุณครับ